วันนี้ไปเที่ยวจ้าไปเที่ยวไหนวันนี้เราไปกับผู้ชายด้วยนะ นี่ผู้ชาย
Hello.
<laughs> คือไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนานมากเพราะว่า ต่างคนต่างทำงานแล้วเวลามันก็ไม่ตรงกันเนาะ ก็ วันนี้ก็ได้หยุดแล้วในรอบ3 เดือน แล้วได้ไปเที่ยว
สามหรือสี่
3 หรือ 4 เดือนไม่รู้เนี่ยไม่ได้ไปไหนด้วยกันเลย ทำงานชดใช้ช่วงโควิดเพราะว่าโควิด นอนอยู่แต่บ้านก็เลยพอมีโอกาสกลับมาทำงานก็เลยทำเยอะไปหน่อย ก็เลยเหนื่อย อยากพักผ่อนก็เลยอยากจะไปเที่ยวแล้วครับวันนี้ แนว เดี๋ยวจะพาไป Fish Market อีกแล้วเพราะว่า ไปเติมพลังเรื่องการกินด้วยเนาะ กินคือมันทำให้เราแบบมีความสุขอะใช่ไหม มันอิ่มแล้วมันก็มีแรงทำงานต่อไป เดี๋ยวรอชมกันนะจ๊ะ เรามาถึงร้านประจำของเราแล้วนะครับ Fish Market นี่ โอ้โห หอยเพียบหอย โอ้โห แซลมอน มากมายแจ็คกี้เขามาในจุดที่เขาอยากจะกิน ทูน่าเบอร์รี่ ที่
นี่ไงทูน่าเบอร์รี่
เออ ใช่ใช่
เบอร์รี่ เนาะ
อันนี้เป็น ซาซิมิ
เออ
ใช่ใช่อันนี้แหละที่อีชอบ
เอาชิ้นไหน
แล้วอันนั้นอะไรอ่ะไม่ใช่เหรอ
อันนี้หอย หอยอะไรนะหอยหวานหอยอะไร
นี่ไงเขาเขียนไว้อยู่
อินโซครับ
ฮอก ฮอกกีไก แครมอะไรไม่รู้ไม่รู้จักแต่ก็อร่อยกินได้เอาอะไรมั่งอาสั่งเขา
Scallop ซาซิมิ
เอาเท่าไหร่
อันนี้กี่ชิ้นดิ
เขาขายเป็นชิ้นนะคะทุกคนชิ้นละ
ดอน
ดอล50เอากี่ชิ้นดี
เอานี้หอยเชลล์กี่ชิ้น
หอยเชลล์
หอยเชลล์สอง
อ่าฮะ
อันนี้ สาม
เอกชอบกินหอยเชลล์อ่ะเอาอย่างละสี่
อ่า
เอาอย่างละสี่ เอาหอยเชลล์สี่เออ
เชลล์ Give me can get
scallop เอาสี่
Give me can I get scallop four four and
โฟปิส
And this one
This one two two
two.
อ่า
And this one one <laughs> one.
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ จะกินเลยโอเค
ลองลองต้องลอง Yes.
Yes please and อันนี้ด้วยทูน่า เอาชิ้นไหน เอาเป็นชิ้นเลย เอาชิ้นไหนดี
And more
เอา
two bird.
ชิ้นในสุดไหมดูลายๆดีนะ
Ah, this one.
That one, the last one. No, no, another one please. Yes.
Yep.
ใหญ่ไปไหม โอเคแหละกี้ชอบกิน
โอเค อืม
ก็เอาแซลมอนด้วย
แซลมอน แซลมอนชิ้นไหนดีวะ
แซลมอนเอา
ถ้าเป็นลายขาวเยอะๆมันจะเหนียว
อ๋ออ่ะงั้นกีเลือกเองไม่รู้อากีเลือกเอาชิ้นหนึ่งบอกเอาชิ้นไหน
อ่า อืม
อ๋อถ้าลายขาวเยอะๆมันจะเหนียวเหรอ
ชิ้น เออ
เราต้องเอาแบบไม่ลายเหรอ เอาชิ้นนี้ไหมเนี่ย ชิ้นนี้ไหมเนี่ย
นะ
ชิ้นตรงเนี้ย ชิ้นตรงกลาง
ที่มี
this one
แซลมอน Yep.
แล้วก็พอหรือเปล่าวะเอชอบกินปลาดิบ หอยแม่นไปซื้อข้างในแล้วกัน
This is yeah.
เดี๋ยวเอไปเดินดูอย่างอื่นเดี๋ยวรอเขาสไลด์ให้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา โอ้โห มากมายนะจ๊ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวไปซื้อข้างใน เอาวากาเมะด้วยเนี่ย เอา seaweed มันไม่ใช่วากาเมะมันเป็น seaweed เออ
เนี่ย
เอาไหมหรือไปซื้อข้างใน ตรงนี้มันก็สดดีนะ
อันนี้นะตรงเนี้ยถูกแล้ว อันนี้ยำเหรอ
หรือกี้จะเอายำ อันนั้นน่าจะเป็นพวก
ไม่เอาเอานี้ดีกว่า ไข่
แมงกะพรุนอะไรอย่างงี้มั้ง โอ้ยเห็นไหมพลาดอีกแล้วลืมเอาซื้ออันนี้มา ซื้อแบบเป็นขวดเลยกินน้ำจิ้มเยอะเหลือก็เอากลับบ้าน
เป็นขวดไหนนี่เหรอ
เออ แล้วก็ที่เป็นกล่องอ่ะ เห็นปะ
วาซาบิอะนะ
เออ นั่นแหละเอาแบบนี้เลยเพราะว่าเรากินน้ำจิ้มเยอะ
โอเค
แล้วก็เอานี้อ่ะ วางให้เขา
อันนี้ได้ไหม
เอาดิ อ่ะ
อ่ะจัดเต็มครับ
เอาครับ เอาทุกอย่างนะครับ ลืมซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต ถ้าเราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็จะถูกกว่า เดี๋ยวเรา มีอะไรอีกไหม ขาปู เดี๋ยวขาปูเราไปซื้อข้างใน อันนี้ก็จะเป็นพวก lobster กี้ lobster กับขาปูไปซื้อข้างในเนาะ lobster กับขาปูไปซื้อข้างใน แล้วก็หอย
นี่ ดูนี่ราคา
นี่ก็ไม่ได้แพงมากนะคะนี่
ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะ แพงสุดก็มีตัว28อ่ะน่าจะเป็นทูน่า
ไอตัวทูน่า นี่ไงทูน่าบีทูน่าเบอร์รี่
เบอร์รี่ ใช่
เป็น bluefin tuna berry ถ้าคิดว่ามันใช่อะนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าน่าจะเป็นอย่างนี้
And
เนี่ยรอเขาสไลด์ให้อยู่นะคะเนี่ย
ว้าวดูเขาสไลด์ดิ
นั่นคือ อันนี้คือของเรา
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่Fish Market นะครับเราก็
อืม
จะมาชิม oyster นะครับ
หอยค่ะนางเลือกกินหอย
สดๆครับ oyster
อ่ะ
เราก็แซะแซะสักหน่อยเราก็บีบมะนาว
คนที่ไหนเนี่ยใช้คำว่าแซะ
อยู่ตาก
เขาใช้คำว่าแซะอ่ะ ซูมเข้าไป
ทาบาสโกหน่อย
อ่ะใส่ทาวาสโกนิดนึงครับ
ทาบาสโก
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวหน่อย
ตบตูดมีการตบตูด
ตบนี้แปะแปะ
แปะแปะด้วย
ต่อไปนี่
คุณแม่โซเลยนะคุณใช้คำว่าแปะแปะ
ดูนะ
โอ้โห
อันนี้คือคาเวียร์นะครับ
หอยแต่นางใส่คาเวียร์ลงไปในหอยจ้าทุกคน
อันนี้ไข่กุ้ง
นางใส่ไข่กุ้งไปอีก อ่ะ
ไข่กุ้ง
ทำงานเหนื่อยเนาะความสุขก็คือการกินอ่ะ เติมพลังให้ตัวเองอะไรอีกคะ
เดี๋ยว ซ่อม
ส้อม นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ ลืมเอาช้อนมาจริงๆแล้วมีช้อน
เดี๋ยวไปหาช้อน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เอาส้อมตักเลยจ้ะจวก
ยังไม่โอเค
ยังอีกจ้ะยัง
ใส่อูนิด้วย
โอ้
ดู
โอ้โห
คำนี้นะครับ
โอ้โหเอาค่ะ
คำนี้ครับดู ฟังนะ 3 2 1
อือหือดูดหอยโชว์ <laughs> แน่นอน เป็นไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
Good. Really nice.
สุดยอดนะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี ตามด้วยไวน์สิล้างปาก โอเค
โอเค
แกะสแกมปิของนางออกมา
มันพันอย่างดีเลย
นางแกะสแกมปิของนางออกมาจ้ะ
แมวแมว
เราเน้นกินสดไงบางคนเขาก็จะกินแบบ บางคนเขาจะกินแบบ กินเอาไปทำสุกอะเนาะแต่เราชอบกินสด
เดี๋ยวนะ
เยี่ยม อ่ะ
อืม
ให้เขาตัดครึ่งให้ไง
อ่ะ
นางออกมาทีละตัวนะจ๊ะ
มาเดี๋ยวจะลอง
อ่ะเดี๋ยวให้นางลอง อิจฉานางอะนางกินได้อยากกิน แต่ก็กลัวแพ้จริงๆก็อาจจะกินได้นะ
อย่าเสี่ยง
ไม่ได้ลอง
อย่าเสี่ยง
เพราะว่าเคยกินอ่ะ
เราจิ้มด้วยกันไม่เป็นไรวะ
ไม่เป็นไรกินเคยกินไทเกอร์พรที่มันเป็นกุ้งดำอ่ะแล้วแพงแล้ว ตุ่มมันขึ้นตามหัว ตรงหน้าผากอะไรเงี้ยเป็นเหมือนผื่นคันอ่ะแล้วคันด้วยเลยไม่กล้ากิน
อ่ะ ดู
แต่สมัยก่อนทำงานกรุงเทพก็กินได้นะกุ้งก็ไม่ได้แพ้เป็นไง
อืม Very good.
ยอด
เทียบ
เฉียบนะ อิจฉาจังเลย แต่จริงๆ กุ้งแดงเอ๋กินได้ banana prawn หรือว่าพวก king prawn อย่างเงี้ยเอ๋กินได้ แต่ tiger prawn เอ๋กินไม่ได้เฉย แต่เราก็ไม่อยากเสี่ยง อันนี้เป็น scampi prawn อร่อยมาก
เนื้อ
ขูดกันไป ตัวละเท่าไหร่เนี่ย11 ดอลกว่า
เออเฮ้ย20ดิ
สองตัวไง
สองตัว
เออก็ตัวละ11 ดอลกว่าไงคุณ คุณจะชอบจริงๆ
ใช่
แต่ก็ไม่แพงเท่าอูนิฉันจ้า อูนิของฉันนะจ้า อูนิฉันแพงมากเลย24 ดอลกว่า
ก็ อร่อยมาก
สุดยอดมา กินขากุ้ง
อืม
ขากุ้งกินกันนะจ๊ะ อือหือ
เจ็ด
ดีงาม
นี่สแกลลอป
โอเค กินก่อน โอเคนะเอายัง โอเค เรากินกุ้งไม่ได้เราก็กิน นี่แต่ทุกคน นี่แต่ทุกคน ไม่ เราจะกินขาใหญ่ๆทุกคน ดูนะทุกคนใหญ่เท่าหน้าเลยดูดิ
<laughs>
นี่นะจ๊ะทุกคน
วิว
ลูกอีสานอย่างเราตะเกียบไม่ต้องค่ะ มือล้างแล้ว
<laughs>
เราต้องใช้มือเลยจ้ะ แหมให้เกียรติสถานที่นิดนึงใช้ส้อม <laughs> นี่นะคะทุกคนนี่เราก็จุกมันออก
อืม นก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 
เราลากมันออกมาอย่างนี้
บอกมึงกินอะไรวะไม่แบ่งให้กูเลยกูหิว ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยจนถึงเย็นแล้ว
อยากแบ่งเขาไม่ให้แบ่ง
เป็นไงครับ สุดยอด อือหือ
หวานมากๆขอกินสดๆก่อน
โอ้โห
ไม่ใส่น้ำจิ้มเลย
ปาด
แต่ไม่ค่อยชอบนะคาเวียร์ทำไมคนรวยเขาชอบกินกันเนาะเราเป็นเด็กบ้านนอก
อืม มันมี สารอาหารนะ
เหรอเราเป็นเด็กบ้านนอกนะไม่ค่อยกินไง
อืม อ่า อ่า
แพงแต่ยังไงไม่รู้
เหรอ
ชอบกินส้มตำปลาร้ามากกว่า ให้เลือกส้มตำปลาร้ากับคาเวียร์เลือกส้มตำปลาร้า
ปูเหมือนกันชอบกินปูปลาร้ามากกว่านะ
อ๋อ
ปูนาชอบกินปูนาใช่ไหม
ปูนา กับคาราบะเหรอ
อืม คาราบะดีกว่านะ
คาราบะดีกว่า
<laughs> เนื้อมันเยอะปูนามันได้แต่ดูด
ปูนากินในส้มตำ
เออ เออ
เนี่ยในที่สุดก็กลับมาใช้มือ
ดู อันนี้สองคนนะ มี oyster มีแซลมอน มีทูน่าเบอรี่ แล้วก็มีหอยหวานหอยเชลล์
อืม
มีข้าวปั้นแล้วมี อูนิ แล้วก็มีไอ้อะไรวะ คาราบะขาปูคาราบะ king crab อาร์ต แทะโครงเลย ปูเนี้ยเนื้อเยอะสุดแล้วเนาะตั้งแต่กินมา ติดใจเลยมาทุกครั้งก็ต้องซื้อทุกครั้งกิน ใช่
ถ้าเป็นสิ่งที่กินได้เนาะ
อืม
กุ้งกินไม่ได้
ตอนอันนี้ก็ประมาณบ่ายโมงสิบ มันเป็น รู้สึกว่าจะเป็น <laughs> เบรคฟาสต์ของเรา
เดี๋ยวกัน ถ่ายวิวด้วยสิวิวสวย
<laughs> นี่นี่นี่มีตำรวจน้ำมาด้วยมั้ย หรือไง
ๆใช่เพราะว่าเขาต้องรักษาความปลอดภัยนี่นะจ๊ะมีตำรวจน้ำด้วย
ใช่
เขาก็มาดูแลความปลอดภัยให้กับทุกคน
อืม ใช่
นะคะ
อันนั้นเป็นสะพาน
หืม
แอนแซก
ใช่เหมือนแบบเวลาเขา
อืมใช่
เอาอะไรท่าเรือนะเอาอะไรมาขึ้น
ใช่ รีวิวครับบรรยากาศ ทุกอย่าง โอเคไหม
โอเคอร่อยค่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม
นี่นะคะ สิ่งที่เรารอคอยก็คือการกินหอยอูนิ เราต้องหยิบ ทูน่าเบอร์รี่ขึ้นมาจ้า ตะเกียบไม่ได้จ้า มือจ้าล้างมาแล้วเรียบร้อยไปเข้าห้องน้ำมา
มีนกอยู่ข้างหลังเลย สวยมากเลยสะพาน วิวแล้วก็คน
โอ้โห นะจ๊ะแล้วเราก็เอาหอยอูนิวางลงไปจ้าทุกคน
อืม เฮ้ยไข่กุ้ง
เฮ้ยยังไม่ได้เปิดอันนี้เลย เดี๋ยวนะคะทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันจะต้องเป็นคำ
มันคือ
เปิดบ่ออก ใจไม่รู้
เปิดบ่ออก
นั่นออกมาจ้า
โอ้
ไป
อันนี้มันคืออะไร
ไม่รู้ คาเวียร์ค่ะทุกคน
คาเวียร์หรือว่าไข่อึ่ง
ไข่อึ่ง
<laughs>
มันจะคาวหรือเปล่าวะเกิดมาก็ยังไม่เคยกินเว้ยเอาแพง
ห่วย
ทุกคน
ทิ้งไปเถอะ
แพงจะหล่นจ้ะ
เอาไปใกล้ๆดิ
โต๊ะมันสกปรกโอ้ตายแล้วชิ้นนี้ที่หล่นลงไปก็คงจะประมาณ2 ดอล นี่นะจ๊ะทุกคนเราก็ไม่กล้าหยิบเยอะเพราะว่าเรา ช้อนอยู่ไหนอะ ได้เอาช้อนมาไหม
ไม่มี
เอาเราไม่ได้เอาช้อนมาเลยเหรอ
เออ
เอา
มีแต่ส้อม
คือเราต้องมีช้อนจริงๆอะเอามา
ตักแล้วก็เหยาะได้นั่นแหละตักแล้วก็เหยาะเออ
จริงๆเราจะต้องมี โอเคนะทุกคน มาดูนะ มาแล้วจ้า วาซาบิ
อืม
มือนะจ๊ะเราเป็นลูกอีสานเราก็กินแบบนี้นะจ๊ะ
นะครับ
บ้าง หนึ่งสองสามคำเดียวหมดไหมหมด
อือหืออือหือ อือหือ ขึ้นจมูกมาก เฉียบ
อืม
ตะกี้กินอะไรไป เนี่ยตัวไหนตัวนี้
อืม
อืม
เบอร์รี่
เคยจกแต่ข้าวเหนียวอยู่ขอนแก่นวันนี้มากินข้าวปั้น
ดูน้ำตาไหล
น้ำตาอะไร
วาซาบิจืดมาก
ตอนนี้ก็ประมาณจะบ่าย 3 แล้ว
น้ำตาไหลพี่กุ้ง วาซาบิจืดมาก สุดยอดค่ะ
โอเค